สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ The Boss View นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมทริปแอนตาร์กติกานะครับ 888 นะครับ มารับชมกันเลยครับมา เราธรรมดากันนะ แป๊บหนึ่งครับโอ้ดันละ แป๊บนะมันบอกให้เราหยิบลูกซองครับแต่เรายังไม่หยิบ ช้าเหลือเกิน กล่องไม้นี่ หยิบยากหยิบเย็นเนาะกล่องไม้เนี่ย หนึ่ง โอเค เอาทางตันครับ ทางตัน แมงเอเลี่ยน ยิงแม่งใส่กระจาย ทางนี้น่าไปไม่ได้นะครับทางนี้ดีกว่า
Кажется, придется прыгать.
โอ้โอ้ลืม เชี่ย เฮ้ยลืมกระโดดเอาไหมครับเอาไหม ตกอีกเกอร์ เกอร์เอกเกอร์ เกอร์ มันเอกเกอร์จริงๆเลย ทางนี้แบบนี้ตัน มาเข้ามาโอ้ยไม่โดน ไอเกอร์ไอเกอร์ไม่โดนไอเกอร์ เดี๋ยวตายนะไอเกอร์
Кажется, придется прыгать.
หน้าจอมันเป็นนี่นะครับ ดูแล้วกระโดด อุ้ยไอเกอร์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  อย่าไอเกอร์ ไอเกอร์ไอเกอร์ไอเกอร์ อย่าตายมึงไอเกอร์ ไอเกอร์ อีเก็บไปแล้วไอเกอร์ มีแม่งหนึ่งตัว ไอเกอร์ไอเกอร์ โอเค ที่เล่นมาเป็นไตเติ้ล ด่านสองเลย รู้สึกว่าหน้าจอมัน 18 ตุลา
В течение последних 6 месяцев экспедиция моего отца Владимира Ефимова занималась бурением льда и исследованием найденных в нем доисторических ископаемых на станции Антарктида-1.
998 ในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาการเดิน ทาง ของ One Member of F Team ห้องฉัน
6 недель назад экспедиция перестала выходить на связь. Сегодня я прибыл в составе спасательного отряда из 4 человек,
6 สัปดาห์ที่ผ่านมาการเดินทาง
чтобы выяснить, что произошло.
การสื่อสาร อ่านแล้วกัน
Тогда я еще даже не представлял, что меня ждет впереди.
หน้าจอมันว่ะ มา มีเซฟด้วย ไอตัวนี้เขาคุ้นว่ะอ๋อเกมตัวตลกที่เราเคยเล่น น่าจะเป็นทีมพัฒนาเดียวกันนะครับ ไปต้องแข่งหมดแล้ว ไม่มีอะไรครับในตู้
Алексей!
มีรอยเท้าครับ
Джек! Гарри! Где вы?
อเล็กซี่ อะไรวะมี หลอดเลือด มันมีไฟครับมันมีไฟ ต้องหาเชื้อเพลิงก่อน เจอค้อน ต้องตีแน่ๆเลยไป ซ่อม เจอวาล์วนี่เลย วันนี้เรามาถึงที่สถานี ฉันไม่เข้าใจทำไมเราถูกส่งมา ที่นี่ในช่วงเวลากลางคืนและพายุ การเดินทาง รอดชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์บน ท้องถนนหลายครั้งทุกอย่าง ใกล้จะล่มสลาย มีเพียงอะไรวะ เท่านั้นที่ รู้สถานการณ์ซีเรียสเหรอ มันคุ้มค่า โอเค คุยกันภาษาอังกฤษ หากุญแจ เมื่อกี้เห็นมีถังน้ำมันนะแถวๆเนี้ย น่าจะมีถังน้ำมันมั้ง มีเยอะเลย ถังน้ำมันเชื้อเพลิงระเบิดได้ ดูเหมือนว่าจะต้องออกห่าง ไปได้ไหมทางนั้น ไม่ได้ เมื่อกี้มีวาล์วนี่ว่า น่าจะแถวนี้มั้งโอเค จุดไฟ ต้องหาของครับมีหรือเปล่า เก็บ มีปืนด้วย เอาเซฟไปดีก่อน ลูกปืน ขวาลายซ้ายดิทางนี้ก่อนนะ ไม่มี เก็บลูกปืน กล่องอะไรมีลูกเดียวลูกปืน เชี่ยเชี่ย เฮ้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 เกอเกอ เกอเกอเกอ เกอเกอเกอ โอ้ลดไปตีละ20ลดไปทีละ10 ไม่มีข้อสงสัยอีกแล้ว การก่อตัวแปลกๆที่เราพบในตัวอย่างน้ำแข็ง นั้นเป็น ร่องรอยของรูปแบบ มีชีวิตที่ยังไม่ทราบ ทางวิทยาศาสตร์ ตัดสินใจโดยการอ่านความ ลึกและ ดิฟิกเหรอ เหล่านี้ ไม่มีน้อยกว่า 600-700 ล้านปี อะไรวะ อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ หากสิ่งที่ได้รับ การยืนยัน เราจะกลายเป็นผู้ค้นพบสิ่งมีชีวิต ที่เก่าแก่ที่สุดบนโลก อ่านมั่วครับอ่านมั่ว รู้จักไหมมั่วได้ใจอ่ะ
Всем, всем. Срочно прекратить. Они напали. В пещерах мы
เรา กำลังก้าวไปข้างหน้าจากสถานี
ужасных тварей. Что ж, брат?
วอสต็อก ข้างหน้ามีความ
Слишком много.
เป็นไปไม่ได้ที่
Всем, всем.
68 กิโลเมตรของน้ำแข็งและหิมะไปยังส
Срочно прекратить.
ถานีซึ่งก่อตั้งขึ้นเพียงไม่กี่ เดือน
Они напали.
ที่ผ่านมา
В пещерах мы
มีข่าวลือว่านักวิจัยพบว่ามีอะไรบางอย่าง
ужасных тварей.
ที่เหลือเชื่อ
Что ж, брат?
แต่ฉันสงสัยอย่างยิ่งว่า
Их слишком много.
มัน คุ้มค่าที่จะเสี่ยงชีวิตของเรา นักวิทยาศาสตร์นะครับ
Всем, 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 говорит профессор Антонов. Срочно прекратить исследование образцов.
ทุกคน
Они живые, они напали на нас. В пещерах мы встретили еще более ужасных тварей.
เร่งด่วนโดย การศึกษาตัวอย่าง พวกเรายัง มีชีวิตอยู่
Товарищ Быков погиб. Нужно немедленно уничтожить образцы, чтобы не допустить их распространения.
เรา ข้ามแล้ว
Я забрал ключ-карту от оружейной у Ефимова.
คุณตายแล้ว
Оружие – это единственный шанс выжить. Их слишком много. Нам срочно нужна помощь на буровой станции.
คนที่มีชีวิตรอดตรง นี้โอเค
Выдвигайтесь к нам как можно скорее.
เราจะกับความช่วยเหลือ โอเคจัดไป เพียบเลยตัวมัน วิ่งมึงดักหน้ากูเลยฮะ จุดแผนที่ โอเค โอ้เชี่ยเชี่ยทางทางทาง โอ้เชี่ยตก เหี้ย แม่งเหี้ยจริงๆ อุ๊ยเก็บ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 อุ๊ยเก็บเก็บ ตะเกียบเอ้ย เชี่ย ตะเกียบเอ้ยตะเกียบ เบาเบาเดี๋ยวตาย เดี๋ยวคนดูบ่นตาย ตายเยอะ เชี่ย แต่สองสามรอบแล้วเนี่ย ติดขอบอ่ะ มันลื่นมันลื่นไม่ เหี้ยเอ้ย ไอ้ตะกั่ว เดี๋ยวเราไป โค้งหักศอก เบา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  เผลอไปนิดเดียวตกตายเลยนะมึง เชี่ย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  มือของฉันสั่น ที่แห่งใหม่ ที่เราขุดพบถ้ำขนาดใหญ่เพียง 20 เมตรใต้พื้นผิวน้ำแข็ง เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวบางอย่างในตัวมัน แต่เห็นได้ชัดว่าเป็นเพียงข้อผิดพลาดของฮาร์ดแวร์ วิศวกรกำลังคิดจะปรับเปลี่ยนสว่านเพื่อให้เราสามารถลงไปที่นั่น ทุกคนอยู่บนของอะไรวะจะไม่ได้นอนเป็นเวลาที่พักไม่ได้นอนเป็นเวลา 3 วัน ฉันจะกลับไปที่สถานีวิจัยเพื่อบอกเพื่อนร่วมงานของฉันทุกอย่าง โอเค ก็ขออภัยนะครับ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษเซฟเกมเรียบร้อย อาจจะพูดเพี้ยนๆหน่อยครับ ผมเป็นคนพูดเพี้ยนสัตว์ เป็นคนพูดเพี้ยนนะครับ คือ character ผมเอง เป็นมุกเป็นมุกเฮ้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 ไอ้ก้อนไอ้ก้อนมีเอฟเฟกต์ด้วยไฟถล่มอ้าวกูจอดนี่เหรอแม่งตัวเหี้ยมาแล้วเก็บกระสุนไว้ดีกว่า ไม่อยากบวกจุกไกลไหมเนี่ยลืมขี่เจ็ตสกีมาดีแท้การขุดเจาะโอเคใกล้ถึงแล้วครับ ไม่ได้เอาไป3 นัดกว่าจะตาย เซฟก่อนเซฟก่อน ขวาร้ายซ้ายดีซ้ายดีกว่า เดี๋ยว ในการเชื่อมต่อกับการตายของสหาย สถานที่ฉุกเฉินตัดสินใจเป็นเอกฉันท์เพื่อยุติการเดินทางทำลาย ตัวอย่างทั้งหมด ที่อยู่ภายในการ สอบสวนและ บ่อนทำลายลงไปในถ้ำ สหายอ๋อ โหวตให้ตัดสินใจ เจคกับลิซซี่เหรอ โอเค ยิงตัวตายหรือเปล่าวะ
Отец! Это точно он! Он жив!
อันนี้คือมีของ โอเค ใช้แบบยาคัดลูกปืนอะ โอ้ มันเยอะนี่ว่า โอ้กดผิด โอ้กดยิงนี่วะ ไม่อยากบอกไป โอ้ ปืนมีมึงไม่ยิง กดยากกดเย็นเนาะ โอ้มี ฉันไม่เข้าใจอะไรเลยจากการวิเคราะห์ มีตัวบนอ๋อมีตัวนี้ อายุของสิ่งมีชีวิตที่เราส่งไปห้องปฏิบัติการนะ ไม่ใช่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ อุปกรณ์แสดงว่า มาจากเราในเดือน มาจากเรา ในเวลาเดียวกัน เป็นไปได้อย่างไร ฉันไม่ชอบสิ่งนี้ทั้งหมด ลูกศรไหมลูกศรไหม ไปทางไหนต่อเนี่ย โอ้โหเซฟดีกว่า เหลือ 10% ไม่เติมเลือดไหมเนี่ย ทางนี้จะมีบันไดนะครับ ถ้ำที่เราลงไปนั้นกลายเป็นเครือข่ายอุโมงค์ทั้งหมด ความยาวของพวกเขาโดดเด่นอุโมงค์หลายหลายแห่งสิ้นสุดในการจำกัด ซึ่งเราไม่สามารถผ่านได้ แต่มีบางสิ่งที่แน่นอน อุณหภูมิลดสูงกว่าบนพื้นผิวมาก ในตัวอย่างน้ำแข็งจากผนังถ้ำเราพบว่ามีร่องรอยแปลกๆเหมือนกันและมีสารอินทรีย์จำนวนมากอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเราจะไปศึกษามันหลายปี โอเค ลงแล้วไหมเนี่ยโอเคลงอุโมงค์แล้วครับไม่ลงช้าจังวะโอ้โหมันก็ไม่มาโอ้โหแม่งมาแล้วเนี่ยโอ้โหตายเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปลงที่เท่านี้ครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่EP หน้าครับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับขอบคุณ